กินตามอิโมจิอาหารญี่
กินตามอิโมจิของญี่ปุ่น
เอาใหม่
กินตามอิโมจิอาหารญี่ปุ่น
กินตามอิโมจิอาหารในญี่ปุ่น
อิโมจิแรกอันนี้ มาม่านะคะ อื้อหือ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยอะของอ้ำอะ
เหมือนมาม่าเด็กอ่ะ
กินไหม
ช่วยด้วย ร้อนมาก
เต็มเต็มหน้าเลย
อืม เหมือนมาม่าเด็กโดเรมอนเลย
เหรอ
ต่อไปข้าวปั้น
ข้าวปั้น
ปั้น
ใครกินต่ออ่ะ
เพ้นไง เอ้ยยังไม่ถึงไส้เลย
<laughs>
อืม
นี่ใช่เหรอ
ดังโง จะเหมือนในเซเว่นไทยหรือเปล่า ของแท้นะคะ จากญี่ปุ่นจริงๆแท้ๆ
แล้ว
ดัง
เลย
ไม่มีซีอิ๊ว
โงคืออะไร
ปิ้ง
อืมได้อยู่
หวาน
ทำไมคืนไวแท้อะ
เว้ย
เค้กญี่ปุ่น no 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 เค้ก Japan
เย้
เอ๊ะ ทำไมมันเบี้ยวๆอ่ะ
โอ้โห
อันนี้คืออะไร
ไม่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ตะกลางคืออะไร
อื
อะไรไหม
ม
ไหนขอหน่อย
เออ
ผัด
อืมใช่อร่อย
อลิบาน ไปต่อ
ขนมปังนุ่มชานมไข่มุกญี่ปุ่น
เป็นไง ไหนไหม
ไม่ขอถ่ายป่ะ
ก็เหมือนนะ ทำไมอ่ะทำไมต้องก้มอ่ะ ทำไมต้องแอบกินอ่ะ อันสุดท้ายกินน้ำจากภูเขาไฟฟูจิ
ฟูจิ
เป็นน้ำแร่นี่
นี่เป็นน้ำแร่นะคะน้ำแร่แช่น้ำนม
ไหนกินหน่อยอร่อยไหม
อันนี้อร่อยสุดแล้วชอบมากหวานไหมอูใช่ไหม
20 เต็ม 10
ใช่20 เต็ม 10ไปเลย ให้100 เต็ม 10ไปเลย
110ไปเลยนี่
น้ำ
ไปกันต่อหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs>
เอาแล้ว